ลิบองขุนศึกแห่งสามก๊กผู้ชนะศึกโดยไม่ต้องรบ ลิบอง คศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดถึงสองร้อยสิบเก้า ชื่อตามภาษาจีนกลางว่า หลี่ เหมิง เกิดที่ฟูโพเมืองยีหลำแห่งอีจิ๋วเมื่อเยาว์วัยเดินทางลงใต้สู่กังตังไปอาศัยกับพี่เขยนามว่าเติ้งตั้ง ซึ่งเป็นลูกน้องของซุนเซ็กภายหลังลิบองคือแม่ทัพผู้ลือชื่อแห่งง่อก๊กในยุคถัดจากจิวยี่และโลซก สร้างผลงานในสงครามหลายครั้งหลายคราตั้งแต่วัยหนุ่ม จนซุนกวนแต่งตั้งให้อยู่ในตำแหน่งสำคัญ ลิบองมีนิสัยห้าวหาญดุดันไม่ชอบอ่านตำราซุนกวนเคยแนะนำเขาและเจียมขิมว่าอยู่ในตำแหน่งสูง ควรทุ่มเทศึกษาความรู้และแสวงหาความก้าวหน้าให้มากกว่านี้ เพื่อวันใดข้างหน้าจะได้รับตำแหน่งใหญ่โตขึ้น แต่ลิบองตอบว่างานด้านการทหารยุ่งเหลือเกินแล้ว ไม่มีเวลาศึกษาตำราซุนกวนจึงอบรมอย่างไม่เกรงใจว่า เจ้าจะยุ่งไปกว่าข้าเชียวหรือข้ามิได้ให้เจ้าตรากตรำศึกษาตำราโบราณ เพื่อเป็นมหาปราชญ์เสียหน่อย ข้าอ่านทั้งซื้อซูหลีจี้จิ๋วจ้วนกาวอวิมาตั้งแต่เล็กไม่อ่านก็เพียงแต่อี้จิงเมื่อรู้ความก็ศึกษาทั้งสามตำราประวัติศาสตร์ หมายถึงสื่อจี้ฮันซูและตงกวนฮั่นและพิชัยสงครามของบรรดาปราชญ์จนแตกฉาน ข้าเห็นว่ามีประโยชน์ยิ่งนัก พวกเจ้าทั้งสองมีสติปัญญาชาญฉลาดอยู่แต่เดิม สละเวลาศึกษาเพียงเล็กน้อยก็ย่อมเห็นผล หากว่าสละเวลาเพียงเล็กน้อยมาศึกษาตำราพิชัยสงครามซุนวู ลิ่วเทาจั่วจ้วนถั่วอวี่และสามตำราประวัติศาสตร์พวกเจ้าจะได้เปิดหูเปิดตาและเป็นใหญ่เป็นโตกว่านี้แน่ ดังนั้นลิบองจึงเริ่มทุ่มเทศึกษาตำราเพียงช่วงเวลาสั้นๆก็ก้าวหน้าไปไกลแซงหน้าเหล่าบัณฑิตหลายต่อหลายคน จนแม่ทัพโลซกที่ขึ้นมารับตำแหน่งแทนจิวยี่ที่เสียชีวิต ที่เคยดูแคลนนิสัยหยาบกระด้างไร้การศึกษาของลิบองมาตลอด ยังเอ่ยปากชมว่าข้านึกมาตลอดว่าท่านรู้เพียงกลยุทธ์การศึก คาดไม่ถึงว่าวันนี้ได้พบท่านกลับมิใช่อาเหมิงแห่งง่อก๊กคนก่อนแล้ว เจ้าตัวหัวเราะพลางตอบว่าบัณฑิตนั้นมีพานพบเพียงสามวัน มิอาจมองด้วยสายตาเช่นเดิมนับประสาอะไรกับเราที่มิได้พบกันนานหลายปี บทสนทนาข้างต้นที่ว่าอาเหมิงแห่งง่อก๊กและบัณฑิตนั้นมีพานพบเพียงสามวัน มิอาจมองด้วยสายตาเช่นเดิม ต่อมาได้กลายเป็นคำพังเพยใช้กล่าวถึงคนที่มีพัฒนาการแบบก้าวกระโดด ย้อนกลับมาที่ลิบองขุนศึกที่ผ่านมากหลายสมรภูมิแต่ที่โดดเด่นคงต้องยกให้ศึกชิงสามเมืองเกงจิ๋ว ศึกนี้สืบเนื่องจากศึกเซ็กเพ็กศึกผาแดงที่ซุนกวนกับเล่าปี่ร่วมมือรบกับโจโฉ ศึกครั้งนั้นซุนกวนกับเล่าปี่เป็นฝ่ายชนะ แต่ซุนกวนซึ่งออกแรงมากที่สุดกลับได้แค่เมืองลำกุนแอละครึ่งหนึ่งของกังแฮมาครอง ส่วนเล่าปี่ซึ่งไม่ได้ออกแรงอะไร แต่กลับได้ครองสี่เมืองในเกงจิ๋ว ได้แก่บุเหลงเตียงสาเลงเหลงและหุยเอียงไม่นานเล่าปี่ก็อ้างว่าสี่เมืองในเกงจิ๋วที่ตนครอบครองนั้นไม่เพียงพอต่อจำนวนไพร่พลที่เพิ่มขึ้น จึงขอยืมลำกุนจากซุนกวนไปอีก เรียกอีกอย่างว่าเกงจิ๋วหรือก็คือเหตุการณ์เล่าปี่ยืมเกงจิ๋วนั่นเอง ซุนกวนต้องการจะบีบให้เล่าปี่ออกจากเกงจิ๋วจึงชวนเล่าปี่ไปปราบเอ็กจิ๋วด้วยกัน แต่เล่าปี่ปฏิเสธโดยอ้างว่าเล่าเจี้ยงผู้ครองเอ็กจิ๋วสืบตระกูลเดียวกันกับตนเอง ซุนกวนจึงตัดสินใจบุกเอ็กจิ๋วด้วยตนเอง แต่ก็ต้องประสบปัญหาเพราะเส้นทางจากง่อก๊กไปเอ็กจิ๋วจะต้องผ่านทางเกงจิ๋วของเล่าปี่เท่านั้น นอกจากเล่าปี่ไม่ให้ใช้เส้นทางก็ยังส่งกวนอู เตียวหุย ขงเบ้งไปประจำการตามเมืองต่างๆ เพื่อปิดเส้นทางเข้าออกเอ็กจิ๋วไว้ทุกทาง ซุนกวนจึงต้องล้มเลิกความคิดที่จะบุกเอ็กจิ๋ว แต่ภายหลัง คศสองร้อยสิบสี่ ราชวงศ์ฮั่นรัชศกเจี้ยนอันปีที่สิบเก้า เล่าปี่กลับยึดเอ็กจิ๋วได้สำเร็จ ซุนกวนทราบเรื่องจึงโกรธจัดและด่าว่าเล่าปี่เป็นคนเจ้าเล่ห์ไร้สัจจะจากนั้นซุนกวนก็ไม่รีรอที่จะส่งจูกัดกินไปขอเกงจิ๋วคืน แต่เล่าปี่กลับตอบอย่างไร้ความรับผิดชอบว่า ตนกำลังวางแผนจะบุกยึดเลียงจิ๋ว รอให้ได้เลียงจิ๋วแล้วว่าจะคืนเกงจิ๋วทั้งห้าเมืองให้ทันที ซุนกวนรู้ดีว่าเป็นข้ออ้างของเล่าปี่ตามเคย จึงสั่งให้ลิบองนำกำลังทหารสองหมื่นนายไปทวงคืนสามเมืองเกงจิ๋วได้แก่เมืองเตียงสา หุยเอียงและเลงเหลง ลิบองกับการรบที่ไม่ต้องออกศึก ลิบองใช้วิธีทางการทูตนำการทหาร โดยเขียนจดหมายให้ทั้งสามยอมจำนนก่อน เตียงสากับหุยเอียงยอมจำนนในทันที เหลือแต่เมืองเลงเหลงซึ่งเฮกเผาดูแลอยู่ที่ยังคงนิ่งเฉย เล่าปี่ซึ่งอยู่ที่เอ็กจิ๋วรู้ข่าว จึงยกทัพกลับมากังอันพร้อมสั่งให้กวนอูนำทัพไปยึดสามเมืองนั้นคืนมา ซุนกวนเองก็นำกำลังทหารไปประจำอยู่ที่ลกเขา และบัญชาการรบด้วยตนเองขณะเดียวกันก็ให้โลซกนำกำลังพลหมื่นนายไปประจำการอยู่ที่อี้หยาง พร้อมสั่งให้ลิบองวางเมืองเลงเหลงไว้ก่อน แล้วนำทัพไปรวมพลกับโลซก ขณะนั้นลิบองกับเฮกเผากำลังจัดทัพคุมเชิงกันอยู่ เมื่อเห็นสารจากซุนกวนเขาก็เงียบไปพักหนึ่งคืนนั้นจึงเรียกประชุมแม่ทัพเพื่อวางแผนเข้ากวาดล้างข้าศึก เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเมื่อจัดแนวรบเสร็จลิบองเรียกเติ้งเสวียนจือซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเฮกเผามาพบ แล้วกล่าวว่า ได้ยินมาว่าเฮกเผายึดถือสัจจะแอและก็อยากทำเช่นนี้จริงอยู่สัจจะเป็นเรื่องดีแต่ขณะนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาถือสัจจะ บัดนี้แม่ทัพซุนของข้านำกองทัพมาปราบ เกงจิ๋วด้วยตนเองเล่าปี่ติดกับดักแฮหัวเอียนอยู่ที่ฮันตง ส่วนกวนอูก็อยู่ไกลถึงลำกุนลำพังทั้งสองจะเอาตัวรอดยังเป็นเรื่องยาก ไหนเลยจะมีกำลังเหลือพอเอามาช่วยเมืองเลงเหลงได้ ข้าได้ไตร่ตรองโดยละเอียดและวางแผนไว้รอบคอบแล้ว เราจะโจมตีเมืองเลงเหลงให้แตกภายในวันนี้ เมื่อนั้นเฮกเผาจะต้องตายสถานเดียวการฮึดสู้ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย หนำซ้ำยังทำให้มารดาผู้แก่เฒ่าต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วย ช่างน่าเวทนาเสียจริงเวลานี้เลงเหลงถูกตัดขาดจากโลกภายนอกแล้ว แต่เฮกเผากลับคิดว่าจะมีกำลังเสริมมาช่วยเหลือ จึงต่อต้านอย่างไม่หวั่นวิตกเจ้าจงไปหาเฮกเผาแล้วแจกแจงผลดีผลร้ายที่จะตามมาให้เขาฟังเสีย เติ้งเสวียนจือนำคำพูดของลิบองไปบอกแก่เฮกเผาทำให้เฮกเผาเปิดเประตูเมืองยอมจำนน จากนั้นลิบองก็เอาสารที่ซุนกวนสั่งถอนทัพไปรวมพลกับโลซกให้เฮกเผาดู เฮกเผาจึงรู้ว่าหลงกลลิบองแต่ทุกอย่างก็สายไปแล้วแก้ไขอันใดมิได้ ลิบองจึงชนะศึกชิงสองเมืองเกงจิ๋วกลับมาได้โดยไม่ต้องรบจริงๆ